สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้พาทีมงานมา สูบสางครับ เป็น ที่ดินของผมเองนะครับ พาทีมงานมาสูบ ปกติสูบใส่ปีใหม่ ว่านี่ ว่าดิถมครับปีนี้ว่าดิถม ก็เลยอ่า ให้ทีมงานมาสูบก่อนแล้วก็ พอดีมีบ่อดินอยู่ใกล้ๆนี้นะครับก็เลย จะถม แล้วก็ จะขายนะครับที่ดินหนึ่งไร่สามงาน สำหรับท่านใดที่สนใจหาอยู่นะครับอยู่ที่เทศบาลตำบลแวงนางเลยนะครับ ตำบลแวงนางอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ที่ สวยๆเลยครับ ผู้ใดอยากได้ นะครับกะ ติดต่อสอบถามผมเป็นมอเตอร์สารคามเลยเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าติดถนนสาธารณะนะครับเส้น อ่าหนองแวง แวงนางไป นี่ยังก็ ดงน้อยนะครับไปออก เส้นร้อยเอ็ดสารคาม เส้นนี้อยู่หน้าเซเว่นนะครับลงมาข้างตลาดทางหน้าเซเว่นหนองแวงนะครับ แวงนางนี่ เส้นสารคามบุรีรัมย์สารคามวาปีนะครับลงมานี่แล้วก็ถนนสาธารณะนี่อ้อมเลยนะครับ ถนนสาธารณะไปนี่ไปฟรีข้างหลังนี่นะครับ ตั้งไว้ อ่า สามล้านแปดแสนนะครับผม ราคาสามล้านแปดแสนบาท หนึ่งไร่สามงานนะครับ จริงๆอีกสักหน่อยนี่ เดี๋ยวนี้นี่ยุนี่นี่ไร่ละประมาณ อ่าสองล้านกว่าแล้วนะครับมันแวงเนี่ยแต่ว่าติดถนนใหญ่ในไร่ละห้าหกล้านแล้วนะครับ อืม นะครับตรงเนี้ย ทำเป็นบ้าน จัดสรรได้เป็นสิบหลังเลย นะครับ ก็ นะ เดียวยัง เอาหนีไปน้ำเนี่ย วันนี้ก็เอาเจ้า อ่าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ มา ยืมรถเทเลอร์น้องไซลานะครับเสยนุ่ม เสียคิริน นครพนม เขียนมาให้นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาเข้าบ่อ เสร็จจากนี้ก็เอาเข้าบ่อตักดินเลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับที่ดินสวยๆ หรือว่าสนใจอยากได้ดินอยากได้รถนะครับเทเลอร์อยากได้รถนี่ ติดต่อสอบถามผมเอ็มมอเตอร์สารคามได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้านะครับผมโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ดึงก็คำบ่